ใส่โซ่แล้วครับใส่สลิงดึงแล้วครับ เอาละครับง่ายเลยครับ จบเลย
ตะกี้พระเจ้าคือว่าดึงแบบนี้
ส่งกับขี้พ่อส่งได้เลย เหลือแต่กางเกงในเลยนะบุตร เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
ตะกี้คือว่าดึง
คอยเด้อคอยเบิ่งบ่ค่อยลงรถเด้อเบิ่งพาลงรถ
ฮะ ตะกี้พระเจ้าคือว่า
คอยเด้อ
เออ
สลิงว่ามันสลิงบ่มี
ดูรอลิงใต้ลาวเด้อถ้าเบิ่ง อ้าวก็สิมาสอนสิพ่อก็ยังถูก
ดึงขึ้นแล้วนะครับ
ว่าแต่แม่ได้ดูปีนะแม่
ม่วนขึ้นมาแล้วหุ่นคอทั้งเขา ม่วนขึ้นมาแน่น่ะ ที่รอรถ เออ ว้าวหุ่นที่ลงพันหุ่น
ไว้
แต่สิลงบ่ลงเลยบัด
อันทีมงานบรรณท่องเบิดบ่ว่า
ที่บ้านโนนทองหมัดตุ้มนี่
อ๋อ
แต่ว่าตุ้มมันเพิ่นไปของบ้านอื่นเพิ่น มันนั่น เว้นคักโพด
ยังว่าเป็นเนื้อเมื่อย
น้อยเกียด
โอ้ยคันแม่นนั่น
คุยน้อยเกียกตุ่มเหรอ
แม่นมาใส่อยู่อันบางอันแปลงพุ่นเนาะแปลงรอบบ้าน
คุยน้อยเกียกตุ่ม
ใหญ่กว่านี้ดิ
แปลงเราบ้านมันถือเขาบรรณท่อง
หัว เออหัวแห่งคักกว่านี้อีกดิอันนี้ยังบ่ใหญ่ดินี่
ใกล้ๆให้ผมเหมือนว่าลงกัน
มันสีเงามันบ่ล่ะจม แต่ว่าถือบังใหญ่คักอีหลีดิ
ติดทางอย่างมันบ่
ติดใจครับมันใหญ่อยู่หัวใหญ่คักอีหลี
ข้าวคุณน้องใหญ่ครับ
เออบ่แม่นว่าแต่ว่าบ่เห็นอยู่นี่มันก็ยังบ่ปานใดดินี่
ข้างวัดน่ะ
นี่เป็นน้อง
เออยังเป็นน้องมันอยู่ดิที่เพิ่นเอามาน่ะ
นี่ล่ะเอียนลำย่องเข้ากูด่ะ
เออมันหัวใหญ่อยู่ดิ
ยอด
แม่นบ่
คันมันแปลงซั่น
ลำย่องเหรอ
สู่มองเขาแบบพันไหนบ่
แม่
แม่ต้องเขาเบาพันแต่แม่
เออ
อยู่ข้ามกังไหม
ก็ยากไรแท้
โอ้อยู่ข้างกลางน่ะ
ซุ่มหัว
เออ
เออแม่
เออเพิ่นหวังซั่นล่ะ
แม่อยู่ข้างกลางกลางก็นี่
เขาเจ้า
ไปถึงคุยไพ่เรื่องมันเป็นของ
ข้างกลางอยู่จังครับ ไปถามข้าวเนี่ยปลูกมันไว้มันเป็นจังไง
นั่นมองบอกโจกมากนี่ก็
อันว่าเจ้ามีหลวดสลีอยู่กับว่าดึง
แสดงว่าสิได้เจอทีมงานนี่อยู่ดอกอยู่ใกล้ๆให้ผมเดี๋ยวอยู่ไว้ลืมอีกแปลงหนึ่งที่เขาจะลงไว้ เอามาดำแล้วนะครับ ทีมงานคุณภาพเลยครับ
โอ้ยบาง
<laughs> เกียกตมมุนอุ้ยปุ้ยครับ <laughs>
เอา
บอจะเป็นแนวนี้เหมือนสิบ่ได้กู้ดอกมั้งเนี่ย
ทางเพิ่นก็มาเอาคือเก่าล่ะ
เออ
เพิ่น
ไม่ว่าแล้วแต่ไอวิทย์
งัดไว้แล้วเด้
นโยบายมืออื่น
นโยบายผมก็บ่รู้กันครับ
เพิ่นงัดไว้เพิ่นก็มาเอาคือเก่าเด้
อย่างนี้ นี่เราไปข้างไม่ยุ่งเที่ยง
เออข้างให้
ข้างให้มันก็เสียน้ำหนักเลยนะ
ยานมายั่งแล้ว
บางเที่ยก็บ่ยังเด้ เพราะมันถ้าเกิด
เออแม่นอยู่แม่นอยู่ พ่อเจ้าควายหลังเขาดิเขาเอารถอีแต๊กเขามาใส่เอา
เข้าไปบ่แม่นเข้าไปตามที่สอบมันก็ได้แล้ว
เออ ลั่นก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ราคาทำนี่เขา
บอกว่า
เบิดเด้
ตอนมาเก็บกู้กับสิบ่มีคนเห็นกันสิว่ามันเจ้าของ
อันนี้ไปขายหวยไงบัดนี้
เออ
มันหัวมันเขาก็บอก
เออแม่นอยู่แม่นอยู่ถ้าเอาร้อยไปเองสิอันตราย
ลอยเด้งัดมาไปว่าไป
งัดไว้ให้พร้อมแล้วฟันอย่างเดียว 4-5 ทุ่มก็มาเอาตัวบาทนี้เบิด
คอยเอาน้องเข้าไปได้
เดี๋ยวพ่อได้พ่อ หาเงาอย่างถ้าเราสอบก็สอบงัดใส่งัดใส่
คือพูดถึงไอ้การขโมยหัวมันนะครับมันราคาดีเนี่ยมัน อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ทั้งข้าวทั้งอะไรก็เหมือนกันนะครับก็โดนขโมยอย่างนี้แหละครับ ไอ้ปลานี่แมนบ่
แม่นครับแม่นเมื่อไหร่
แมนเบิดเลยอ๋อ
แม่นบ่มีตามล็อก
ครับ
นี่มันมามัน ถ้าว่าเขาเจ้ามัน ต้องหลัก กันบ่ปานนั้นมันก็กัน
นะครับตัวแคทเทอร์พิลล่านะครับ
งานว่าเดี๋ยวติดยากับ
ก็สารพัดประโยชน์ ส่วนใหญ่จะเป็นใช้ในงานขุดถนนนะครับงานขุดท่อขุดอะไรเราจะเจอ ใช้ในงานไร่ก็ ลานมันนะครับ อันนี้ก็มาใช้ในไร่ในการ ตักมันสำปะหลังนะครับ แคทเทอร์พิลล่านะครับ เครื่องแคทนั่นแหละ พวกนี้น่าจะเป็นเครื่องตระกูลคัมมินนะครับ สุดยอด ทางด้าน เครื่องยนต์จักรหนักดีเซลนะครับคัมมิน
เป็นม่วง
มันสิบ่ายสองหรือบ่ายสามหรอมั้ง สองครึ่งหรอมั้ง เนี่ยนะครับก็กำลังพิจารณากันอยู่จะเอาให้เต็มคันนะครับ นะครับ เมื่อยแอร์เลยเหรอ เดี๋ยวเอาลงนะครับเอาคนลงเอาคนงานลงก่อนนะครับ เอ้า พ่อเราบอกครับ <laughs> อ๋อ ไอ้สิออกทางไหน อ๋อโอเค เดี๋ยวลงแล้วนะครับ วันนี้น่าจะหยุดกิจการเพียงแค่นี้ ครับ มือยังจะไม่อีกมั้ย มือกันตัว เอา bye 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 นะครับ นี่ครับแม่แม่ทีมงานนะครับ ของ ไร่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้น่าจะจบงานแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับ